สวัสดีค่ะ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2025 แบบนี้นะคะสำหรับคอบอลแล้วบรรยากาศมันก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ใช่ครับ มันมีความรู้สึกว่ามีแมตช์สำคัญรอเราอยู่
โดยเฉพาะคืนนี้เลยค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ทีมชาติลาวชุด U17 กำลังจะลงสนามในเกมที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลย
เป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบของจริงเลยแหละครับ ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาธรรมดาหนึ่งนัด แต่มันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยกับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือก
ครับผม
คู่ระหว่างทีมชาติลาวที่ต้องบุกไปเยือนเจ้าภาพอย่างคีร์กีซสถาน ข้อมูลในมือเราก็มีทั้งประกาศทางการ แล้วก็มีภาพการซ้อมมือสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆด้วย
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการเตรียมตัวแฟนบอลให้พร้อมที่สุด ไม่ใช่แค่รู้ว่าใครเจอกับใคร แต่ต้องเข้าใจว่าศึกครั้งนี้มันมีเดิมพันอะไรซ่อนอยู่บ้าง
และต้องย้ำคำว่ารอบคัดเลือกนี่แหละครับ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเข้มข้นขึ้นมาทันที
จริงค่ะ
เพราะทุกแต้มทุกประตูมันคือการปูทางไปสู่เวทีระดับทวีป เป็นเหมือนการรับน้องครั้งใหญ่บนเวทีนานาชาติของเด็กๆ ชุดนี้เลย
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะคะ
ครับ
คู่ระหว่างทีมชาติลาว U17 พบกับทีมชาติคีร์กีซสถาน U17 แข่งขันคืนนี้เวลา 2 ทุ่มตรง
2 ทุ่มตรง
ที่สนามโดเลนโอมูราซาโคฟสเตเดียมในกรุงบิชเคกประเทศคีร์กีซสถานค่ะ
ครับ
ประเด็นแรกที่ต้องคุยกันเลยคือการเป็นทีมเยือนค่ะ ใครๆก็รู้ว่าเกมเยือนมันยากแต่อยากให้เจาะลึกหน่อยว่าการไปเยือนคีร์กีซสถานเนี่ยมันมีความท้าทายเฉพาะตัวที่ต่างจากประเทศอื่นในอาเซียนยังไงบ้างคะ
โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ ความท้าทายมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียงเชียร์ในสนามอย่างเดียว แต่มันเริ่มตั้งแต่สภาพแวดล้อมเลยครับ
สภาพแวดล้อมเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพนักเตะที่โตและซ้อมในอากาศร้อนชื้นของลาวมาตลอด ต้องเดินทางไปเจอกับอากาศที่หนาวและแห้งกว่ามากในเอเชียกลาง
อ๋อ
แค่เรื่องการหายใจกับการรักษาความอบอุ่นของร่างกายก็เป็นโจทย์ใหญ่แล้วครับ มันส่งผลโดยตรงต่อพละกำลังในช่วงท้ายเกมเลย
นั่นสิคะ เรื่องสภาพอากาศนี้เป็นปัจจัยที่คนมักจะมองข้ามไปเลย แค่ปรับตัวให้ชินก็ยากแล้ว นี่ยังไม่นับเรื่องการเดินทางอีก
ยังไม่หมดครับ อีกเรื่องที่สำคัญมากคือสไตล์การเล่น
ค่ะ
ทีมจากเอเชียกลางอย่างคีร์กิสถานเขาจะขึ้นชื่อเรื่องสรีระที่สูงใหญ่ แล้วก็พละกำลัง
อืม
พวกเขาน่าจะเล่นบอล direct โยนยาวเข้าใส่ แล้วก็อาศัยความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ ซึ่งเป็นสไตล์ที่ทีมจากอาเซียนมักจะแพ้ทางอยู่เสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นโจทย์ของทีมชาติลาวคืนนี้ไม่ใช่แค่การเล่นตามเกมของตัวเอง แต่คือการรับมือกับสไตล์การเล่นที่พวกเขาไม่คุ้นเคย ในสนามที่ไม่คุ้นเคย แล้วก็สภาพอากาศที่ไม่คุ้นเคยอีกต่างหาก
โห ฟังดูแล้วเป็นงานช้างสามเท่าเลยนะคะเนี่ย แล้วสนามโดนเล่นอูมูซาคอฟที่ว่านี้ มันสร้างแรงกดดันได้ขนาดไหนคะ
มันคือสนามกีฬาแห่งชาติของเขาเลยครับ เป็นเหมือนป้อมปราการ
อืม
แฟนบอลคีร์กีซสถานขึ้นชื่อเรื่องความคลั่งไคล้ในเกมฟุตบอลอยู่แล้ว เสียงเชียร์ของคนเป็นหมื่นมันสามารถทำให้ขาของนักเตะดาวรุ่งสั่นได้เลยนะ
นึกภาพออกเลยค่ะ
การสื่อสารกันในสนามจะทำได้ยากมาก นี่คือบททดสอบด้านจิตใจของจริงเลย ว่าใครจะนิ่งพอที่จะโฟกัสกับแท็กติกของโค้ชได้ตลอด 90 นาที
พอปัจจัยภายนอกมันกดดันขนาดนี้ การเตรียมทีม การวางแผนแท็กติกต่างๆ ก็ยิ่งต้องสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่ข้อมูลชิ้นต่อไปพอดีเลยค่ะ
ครับ
คือภาพการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายของทีมชาติลาวเมื่อวานนี้ หนูเห็นภาพแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ดูเหมือนเขาจะเน้นซ้อมเกมรับ แล้วก็การเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าเรากำลังจะได้เห็นทีมชาติลาวมาในแผนตั้งรับแล้วรอสวนกลับ
เป็นการสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเลย
อ๋อเหรอคะ
การไปเยือนทีมที่แข็งแกร่งกว่า แล้วก็ได้เปรียบสภาพแวดล้อม การเปิดหน้าแลกหมัดอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดนัก
อืม
สิ่งที่น่าจะเห็นคือการวางระบบเกมรับที่รัดกุมมาก อาจจะมาในระบบ 4-5-1 หรือ 5-4-1 เวลาตั้งรับ
ค่ะ
คือจะแพ็คแผงมิดฟิลด์ให้แน่นเลย เพื่อบีบพื้นที่ไม่ให้คู่แข่งเล่นง่าย แล้วก็อาศัยความเร็วของผู้เล่นริมเส้น ในการทำเกมสวนกลับเร็ว
แต่การเล่นแบบตั้งรับลึกมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกับทีมเยาวชนที่อาจจะยังไม่มีวินัยในเกมรับเหนียวแน่นเท่ารุ่นพี่
ใช่ครับ นั่นคือความเสี่ยงเลย
การโดนพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียวนานๆ มันมีโอกาสพลาดเสียประตูได้ง่าย ๆ เลยนะ
นั่นคือความเสี่ยงที่โค้ชต้องเดิมพันเลยครับ มันคือการวัดใจกันระหว่างความอดทนในเกมรับ กับความเฉียบคมในจังหวะสวนกลับที่มีไม่กี่ครั้ง
อืม
หัวใจสำคัญของแท็กติกนี้คือวินัยของผู้เล่นทุกคน โดยเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับ ที่ต้องสกรีนบอลก่อนถึงแผงหลัง
ค่ะ
ถ้าพวกเขาทำพลาด นั่นหมายถึงโอกาสยิงของคู่แข่งทันที การซ้อมมือสุดท้ายที่เน้นเรื่องนี้จึงสมเหตุสมผลมาก มันคือการย้ำเตือนหน้าที่และความเข้าใจในแท็กติกจนขึ้นใจเลย
น่าสนใจมากค่ะ กลายเป็นว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้วัดกันที่ว่าใครบุกเก่งกว่า
ครับ
แต่อาจจะวัดกันที่ว่าทีมชาติลาวจะรักษาวินัยในเกมรับได้ดีแค่ไหน และจะฉวยโอกาสที่มีน้อยนิดได้หรือเปล่า
ถูกต้องครับ และถ้ามองในภาพใหญ่กว่านั้นนะ ทัวร์นาเมนต์แบบนี้แหละครับ คือห้องเรียนที่ดีที่สุดในการสอนเรื่องพวกนี้ให้กับนักเตะเยาวชน
อ๋อ
ประสบการณ์จากการโดนกดดันในสนามจริง การต้องตัดสินใจภายใต้วินาทีที่บีบคั้น มันให้บทเรียนที่ล้ำค่ากว่าการซ้อมเป็นร้อยครั้ง
จริงด้วยค่ะ
นี่คือกระบวนการสร้างนักเตะให้ก้าวข้ามจากการเป็นดาวรุ่ง ไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพที่สมบูรณ์
คือผลแพ้ชนะในเกมนี้มันสำคัญ แต่สิ่งที่นักเตะจะได้เรียนรู้แล้วก็พกกลับไปเป็นประสบการณ์เนี่ย มันอาจจะสำคัญกว่าในระยะยาว
แน่นอนครับ ชัยชนะมันหอมหวาน แต่ความพ่ายแพ้ในเกมแบบเนี้ยมันสอนอะไรได้เยอะกว่ามาก
สอนยังไงคะ
มันสอนให้รู้ว่าเรายังขาดอะไร ต้องพัฒนาตรงไหน การได้เจอกับคู่แข่งที่เหนือกว่าทางกายภาพ มันบังคับให้เราต้องคิดเร็วขึ้น เล่นฉลาดขึ้น และทำงานเป็นทีมมากขึ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่เงินหาซื้อไม่ได้ และเป็นสิ่งที่แฟนบอลควรจะมองและให้กำลังใจเขาไม่ว่า scoreboard จะขึ้นเลขอะไรก็ตาม
และที่น่าทึ่งก็คือ เดี๋ยวนี้แฟนบอลอย่างเราๆ สามารถเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้นี้ได้แบบสดๆ เลยนะ
ใช่เลย
จากข้อมูลที่เรามีมันยืนยันชัดเจนว่ามีการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ด้วย ซึ่งในอดีตนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับฟุตบอลเยาวชนรอบคัดเลือกที่ไปแข่งไกลๆแบบนี้
ใช่เลยครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลในภูมิภาคเลยนะ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนกว่าจะรู้ผลการแข่งขันก็ต้องรอกันข้ามวัน เดี๋ยวนี้การที่มีแพลตฟอร์มอย่าง YouTube เข้ามา โอ้โห มันเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลย
มันเปลี่ยนไปในแง่ไหนบ้างคะ นอกจากแค่การที่แฟนบอลได้ดูเกมสด
มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยครับหนึ่งคือมันสร้างการรับรู้และความผูกพัน
อืม
แฟนบอลได้เห็นฟอร์มของนักเตะสายเลือดใหม่ด้วยตาตัวเอง ได้รู้จักชื่อ ได้เอาใจช่วย มันสร้างฐานแฟนคลับให้กับนักเตะตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน
ค่ะ
2 คือมันเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับการแข่งขัน พอมีคนดูเยอะ สปอนเซอร์ก็สนใจ อย่างที่เราเห็นชื่อดองลุกสปอร์ตหรือโจกาบอลล่าปรากฏอยู่ในประกาศนั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ
มันคือสัญญาณว่าฟุตบอลเยาวชนกำลังกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าลงทุนมากขึ้น
แล้วสำหรับตัวนักเตะเองล่ะคะ การรู้ว่ามีคนทั้งประเทศกำลังดูเขาเล่นอยู่ผ่าน live stream มันสร้างแรงกดดันหรือเป็นแรงผลักดันมากกว่ากันคะ
ผมว่ามันเป็นทั้งสองอย่างนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันคือแรงผลักดันชั้นดีเลย
ค่ะ
ลองคิดดูสิครับ การได้ลงเล่นโดยรู้ว่าฟอร์มการเล่นของเราในวันนี้ อาจจะไปเข้าตาแมวมองจากสโมสรใหญ่ ๆ ที่ไหนสักแห่งในเอเชีย
โอ้โห
มันทำให้นักเตะต้องเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมา มันยกระดับมาตรฐานการเล่นของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น แล้วมันยังเป็นการฝึกรับมือกับความกดดันจากการถูกจับตามอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของนักเตะที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในอนาคต
ฟังดูแล้วการถ่ายทอดสดครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การดูฟุตบอล 90 นาทีจริง ๆ นะคะ
ครับผม
มันคือการเปิดประตูแห่งโอกาสให้กับนักเตะ และการเชื่อมโยงอนาคตของวงการฟุตบอลเข้ากับแฟนบอลโดยตรงเลย
นี่แหละครับ คือหัวใจของมันเลย แฟนบอลไม่ได้เป็นแค่ผู้รับชมอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เป็นพยานในการเติบโตของฮีโร่รุ่นใหม่ของพวกเขา
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ยิ่งคุยยิ่งอยากดูเกมคืนนี้แล้ว เอาละค่ะ ทบทวนข้อมูลสำคัญกันอีกครั้งแบบกระชับๆนะคะ
ครับ
คืนนี้ 2 ทุ่มตรง ทีมชาติลาว U17 บุกเยือนคีร์กีซสถาน ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือก แข่งขันที่โดเลนอูเมอร์สโคฟสเตเดียม และสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางลิงก์ YouTube ที่ระบุไว้ในประกาศทางการของสหพันธ์ฟุตบอลลาว
ครับผม
เอาละทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันกำลังจะบอกอะไรกับเราสำหรับเกมในคืนนี้คะ
มันกำลังบอกเราว่าคืนนี้ให้เรามองเกมฟุตบอลเกมนี้ให้ลึกกว่าแค่ผลการแข่งขันครับ
อืม
แน่นอนว่าเราทุกคนอยากเห็นทีมชาติลาวชนะ แต่สิ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่าสกอร์บนบอร์ดคือ ปฏิกิริยาของนักเตะเยาวชนเหล่านี้ เมื่อต้องเผชิญกับบททดสอบที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตค้าแข้งของพวกเขา
ปฏิกิริยาที่ว่านี่หมายถึงอะไรบ้างคะ
ลองสังเกตดูตอนที่ทีมโดนบุกกดดันหนักๆ พวกเขายังคงรักษารูปแบบการเล่นและวินัยได้หรือไม่
ค่ะ
ตอนที่โดนคู่แข่งเข้าปะทะหนักๆ พวกเขาลุกขึ้นมาสู้ต่อหรือมีอาการหวั่นไหว
อืม
และที่สำคัญที่สุด ลองมองไปที่ช่วงนาทีที่ 70 เป็นต้นไป ช่วงเวลาที่พละกำลังเริ่มหมด ร่างกายมันล้าเต็มที แต่ใจยังสู้หรือเปล่า
อ๋อ
พวกเขายังวิ่งช่วยกันไล่บอลไหม ยังตะโกนสั่งการกันและกันหรือเปล่า
เป็นมุมมองที่ทำให้การดูเกมน่าสนใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนเรากำลังดูบทพิสูจน์ character ของทีมมากกว่าแค่ดูแท็กติกฟุตบอล
ใช่เลยครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะบอกอนาคตของวงการฟุตบอลลาวได้ดีกว่าสกอร์ในเกมนี้เกมเดียว
ค่ะ
ชัยชนะในวันนี้อาจจะทำให้เราดีใจ แต่ character ของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ที่ถูกหล่อหลอมขึ้นในเกมแบบนี้ต่างหาก คือสิ่งที่จะทำให้ทีมชาติลาวแข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนในทศวรรษข้างหน้า
อืม
ดังนั้นคำถามที่เราควรจะถามตัวเองหลังจบเกม อาจจะไม่ใช่แค่ว่า ใครชนะ แต่เป็นเราได้เห็นหัวใจของนักสู้ในตัวเด็กหนุ่มเหล่านี้แล้วหรือยัง นั่นอาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญกว่าก็เป็นได้ครับ